นะครับอยู่กับผม Five TV Gamer นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft นะครับ อยู่กับผม Five TV กันอีกแล้วนะครับ วันนี้มีเพื่อนผมแขกรับเชิญเหมือนเกิน เพิ่มเติมคือผม มี ผมสงสัยกูตัวใหญ่เกิน
ไม่ก็
เฮ้ย
เออ ไม่งั้นพวกแกจะตายอ่ะธนัทแบ่งกันแบ่งกันชุดเกาะ
ไม่เอาก็ได้ อันใดอ่ะ กูว่าเดี๋ยวกูตายแน่เลย
แบ่งกัน
เออ
ไหน
ฟาร์ม
ก็มีดาบทอง
เราต้องผ่านความมืดไปง่ายๆนะครับ ซึ่งผม
เอาไม่โดนเลย
ฝนตกละมั้ง ฝนตกละมั้ง
เขาเหรอเขาต้องกลับเหรอ
ไม่รู้
ไม่มีเมียสองตัวแล้ว
ว่าแล้ว อะไรวะเนี่ย ง่ายๆจิบๆเอง
ตายแล้ว
แต่เล็กจนโตโอย แต่เมื่อนั้น ฟ้า ฟ้าแผ่นดิน ฟ้า โอ้ กล่องดวงฟ้ามอง
ธนัทเขาเจออะไรไม่รู้เนี่ย ด่านเนี่ย นี่ อ๋อไม่ก็ นัดมาถึงแล้วเหรอนี่
มาถึงตั้งนานแล้ว
เขาใช้ทางลับมาเนี่ย นี่เขาโกง
มันมีทางลับอีกทางหนึ่งอะ
โอ้โห นี่ธนัทเอ๋ยมาดูของเขาดิ โอ้ เฮ้ยนี่ไงธนัทข้างล่างเนี่ย
ขอให้โชคดีมีชัย ขอกูโดดลงน้ำ ไอ้ กูโชคดีมีชัยมาก
เขาตกน้ำ
ตกน้ำมาไม่ว่า แต่ที่รู้กูตกที่อะไรเนี่ย นั่นฝนมาใหญ่ไปเลยจะกลับบ้านไหม
ให้เขากลับ
พูดเล่นๆนะเว้ยไม่ได้พูดจริง โอ้โห เข้าผิดเอ สเปดวันทูคีติกตปะตะโอ้โหกูเข้าไม่ได้
โอ้ยช่วยด้วย
สม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอู้รอดเรือตายเปล่าวะ
ไม่รอด
อู้ เลือดรีเจนครับ โถธนาดัน โอ้ย โอ้ยตายไม่รอดอ่ะ
ฮ่าสมน้ำหน้าเฮ้ยอาจจะรอดก็ได้นะเว้ยบีท ต้องเชื่อมั่นในตัวเองเบสจะได้ <coughs> รอดไหม
สรุปแล้วรอดนะ
บอกแล้วต้องเชื่อมั่นในตัวเอง ขอให้รอด
โอ้โหตรงนี้ลาวาเต็มกระตูเลยใครจะทำได้เนี่ย
คนไง
อ๋อใช่มีแอปเปิลทองอยู่
โหมันได้มาจากไหนอีกแล้วเนี่ย
นะเขาเสร็จแล้วนะเขาไปก่อนละ
โหไม่รอเลยนะ รู้จำได้
เขาลงมาข้างล่าง ชนะแล้ว
เก็บยังอ่ะ
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
จริงเปล่า
นี่ไงเขาออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวตามไป
เขากินแอปเปิลทองเขาก็เลยออกมาได้
รอบนี้นะครับคุณบีชนะ
เอาชนะได้แล้ว
เดี๋ยวรอผมก่อนคุณบีทเกมเมอร์ เคยเห็นคนลุยฝน ไอ้บีทหน้าหมอย มึงทำอะไรกันเนี่ย ดูความยากลำบากการผ่านนี่ ดูเขายากลำบากนะเนี่ย โอ้ย เดินแบบเขาไม่เป็นเหรอวะ กูว่าแล้วเหี้ยอะไรหล่นเต็มเลย
อะไรอ่ะ
แม่ง
แล้วจักรยานหลบดียัง จักรยานอะ
บีท
จักรยานหลบดียัง โดนฝนไม่เป็นไรมั้งเนาะ
ไม่เป็นไร
โอ้แม่เธอน้อย
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เดี๋ยวก็รู้เองอะชื่อตามมาแล้วอะ เฮ้ย มองอะไรไม่เห็นเลยวะ
นี่นะเขาตามมาด้วย จะไปเล่นกันนัดอีกรอบ
ข้าอยู่ที่ไหนเนี่ย
อ๋อใช่เขา
เฮ้ย กูอยู่ไหนวะเนี่ย มืดเลยอะ สุดท้ายกูก็มาถึงจนได้ โอ้ย กับด่านมืดจะ
ด่านอะไรไม่รู้มีน้ำด้วย
ไอ้ยัด ใครก็ได้ช่วยกูที ไม่รอด ไม่รอด
นัดรอดเชื่อเขา ไอ้ธนัทไม่รอดธนัทไม่อยู่ของ
เออ มันต้องเพื่อ
โอ้อันนี้ขึ้นทะเล
ขอร้อง ขอให้ลงหลุม ด้วยเถิด อ้อย ถึงแม้จะไม่ลงหลุม แต่ก็รอด รอดตายอย่างหวุดหวิด โอ้ แบบกระโดดได้กูว่าจะ ไอ้สลามบอล อะไรใครส่งไลน์อะไรมาอีกอะ กูจะตาย อย่าเพิ่งตายนะลูก ขอร้อง นี่คือสำคัญจากพ่อ เยี่ยมมากลูก ไอ้ลูกเร็ว มาผมยอม
นัดตกลาวาตายธนัทไอ้ธนัทตามชื่อเขามาสิ
แพ้ครับยังไงคลิปนี้ผมไปทีวีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ผมลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ธนัทเล่นเซิร์ฟอื่นเถอะ แล้วก็แคสใหม่
เยี่ยมมาก